ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ข้างๆกับสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือหัวลำโพงนะครับก็จะมีเรือ ไม่รู้ว่าเป็นเรือไฟฟ้าหรือเปล่านะครับนี่เขาวิ่งในคลองผดุง จากหัวลำโพงไป แถวทำเนียบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หัวลำโพงนะครับสถานีรถไฟ ผมพามาดูตรงนี้นะครับคลองผดุงกรุงเกษมนะเขากำลังจะ นี่ครับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับกำลังจะเปลี่ยนไป เขากำลังจะปรับภูมิทัศน์นะครับ สองฝั่งสองฝากฝั่งของคลองนะครับ ให้เป็นแลนด์มาร์คนะครับแห่งใหม่ ไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะครับหรือว่าเดินวิ่งออกกำลังกายอย่างนี้นะครับ นี่คือคลองผดุงกรุงเกษมนะครับกำลังเริ่มก่อสร้างกันอยู่นะตอนนี้กำลังเริ่ม ดำเนินการกันอยู่นะครับโดยกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ คล้ายๆกับป้ายรถเมล์นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือหัวลำโพงนะครับ เขาจะปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับจากสะพานเจริญสวัสดิ์นะครับทางด้านซ้ายตรง แยกนะครับแยกหัวลำโพงไปจนถึงนู้นนะครับ สะพาน แยกกษัตริย์ศึกนะครับสะพานยศเส นี่ครับนี่จะเป็นเรือนะครับเรือที่วิ่งในคลองผดุง ท่าเรือหัวลำโพงนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นลานจอดรถนะของสถานีรถไฟหัวลำโพง รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกนะครับของผู้คนที่จะ จากฝั่งหนึ่งจะมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ อันนี้ก็คือน้ำในคลองนะครับคลองผดุงกรุงเกษม น้ำก็ดู สะอาดดีนะครับไม่มีขยะลอยให้เห็นเท่าไหร่ นี่ครับ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ กำลังจะเปลี่ยนไปนะครับจะปรับภูมิทัศน์นะครับ หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับแห่งใหม่กันเลยนะครับสำหรับ ผู้คนนะครับที่ อยู่แถวๆนี้นะครับได้มา เดินเที่ยวเดินออกกำลังกายกันนะครับ ก็ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยานะครับ ก็จะ ไปสิ้นสุดที่ประมาณเดือนมีนาคมปีหน้านะ จากเดือนกันยาปี 64 นะครับ เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 11 นะ พฤศจิกายนนะครับ เวลาก็ 11 โมงกว่าๆมาเดินดูบรรยากาศกันนะครับ คลองผดุงกรุงเกษม ตรงจุดที่เขาจะมีการก่อสร้างนะครับ สร้างเป็น แลนด์มาร์คนะครับเป็น ทางวิ่งทางเดินนะครับปรับภูมิทัศน์ใหม่ สองฝากฝั่งคลองนะครับ ถือว่าทำให้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเป็น ที่ท่องเที่ยวนะครับ ริมคลองนะครับคลองผดุงกรุงเกษม เขาก็เริ่มนะครับขุดลอกนะครับ หรือรั้วหรืออะไรออกนะครับแล้วก็มาขุดวางท่อวางอะไรนะครับ ท่อสายไฟอะไรพวกนี้นะ ก็พามาเดินดูนะครับวันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากหัวลำโพงนะครับ ทางด้านขวาของผมนี่ก็เป็นสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับสำหรับหัวลำโพง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะพาเข้าไปดูข้างใน สถานีรถไฟกันนะครับ นี่ครับเขาขุดท่อวางสายนะครับ วางท่อวางสายไฟอะไรนี่แหละ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับ การปรับภูมิทัศน์นะครับคลองผดุงกรุงเกษม จากแยก สะพานนะครับเจริญสวัสดิ์ ตรงหัวลำโพงนะครับไปถึงสะพานยศเส สะพานแยกกษัตริย์ศึกนะครับ ทางที่จะไปโบเบทางนู้นนะ น้ำก็ดูสะอาดตาดีนะครับไม่ค่อยมีขยะนะครับน้ำในคลอง ก็ถือว่าเป็นคลองสวยน้ำใสอีกคลองหนึ่งนะครับคลองผดุงกรุงเกษม ฝั่งทางโน้นจะเป็นวงเวียน22นะครับ ฝั่งทางนี้จะอยู่ในเขตปทุมวันนะ ส่วน อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ นี่คือลานจอดรถหัวลำโพงนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะในลานจอดนี่ครับ มีที่ว่างเยอะเลย คงจะอีกไม่นานนะครับประมาณปีหน้านะครับก็จะเสร็จการปรับภูมิทัศน์นะครับ คลองผดุงกรุงเกษม ตรงนี้ก็จะเป็นท่าปล่อยรถนะครับ ปล่อยรถประจำทางนะที่ วิ่งมาที่หัวลำโพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือหัวลำโพงอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เปิดให้บริการอยู่นะครับถ้าใครจะไป แถวนพวงศ์หรือว่าไป แถวนางเลิ้งนะครับ ตลาดโบเบ้อย่างนี้ก็มารอขึ้นเรือได้นะครับ ก็จะมีเรือวิ่ง ไปมาอยู่นะ นี่ครับเขากำลังก่อสร้างกำลัง ขุดนะครับ ทำกันอยู่นะครับการ ปรับภูมิทัศน์นะครับคลองผดุงกรุงเกษม จากหัวลำโพงไป แยกกษัตริย์ศึกนะครับ ไปทางตลาดโบเบ้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานนะครับนพวงศ์นะครับ ตรงห้าแยกนพวงศ์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือน้ำในคลองนะครับคลองผดุงกรุงเกษม คลองสวยน้ำใสนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับยุคนี้ก็คลองก็จะ ปรับภูมิทัศน์กันหลายๆคลองนะครับ ก็มีคลองสวยน้ำใสกันขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นคลองโอ่งอ่างนะครับหรือว่าคลองรอบ กรุงคลองคูเมืองนะครับก็น้ำก็จะใส สะอาดนะครับไม่ค่อยมีขยะ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะไปทาง แยกกษัตริย์ศึกนะครับหรือว่าไปทางตลาดโบเบ นะครับ นี่เขาก็จะทำมา ทางนี้นะครับปรับภูมิทัศน์นะครับ ก็รื้อต้นไม้รื้อราวเหล็กรื้ออะไรออกแล้วนะครับทางด้านซ้าย ก็จะเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์ด้วยนะครับนี่ ฝั่งซ้ายนะ อาทิตย์หน้านี่ก็โรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะครับโรงเรียนมัธยม ทางด้านขวาก็จะเป็นสถานีตำรวจรถไฟนะครับ บรรยากาศคลองสวยน้ำใสนะครับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ คอยติดตามดูนะครับ วันนี้ผมผ่านมานะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องกัน สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ